รถเขามา
สวัสดีค่ะ
เอามากับเอมี่
วันนี้ก็มาเจอ
เอาไอ้นึกว่ามานามากับโอมผู้ใดขี่รถซ้อนท้ายมันมามั้ง
กับ
เอาบ่แม่นดี
เอาติ
อันหมู่แล้วมาตัวอีกผู้หนึ่ง
ติเอามาคือกันเถอะเอาอีหลีไอ้ยางมาหันเอาไปสิยางไปหา
<laughs>
ผู้ใดมานะบ่
มานะตัวนิดเดียว
เออไอ้นึกว่าผู้เดียวกันก็แล้วสิยางไปหาสันมานาบ่พูมาไอ้ไปทักทายเด้อว่าหั่น
ว่าโอ้ย
เกือบมันไปนั่นเขาเนาะนี่
<laughs>
กำลังสิว่าเอาคือติดดังมากเสียงดังมากเดี๋ยวกำลัง
ข่อยไปรักสืบดักบ่บอกกันแล้วสิว่าข่อยไปรักสืบดักก็ได้
เอา
ที่ไปเสริมมาแต่ตอน
ก็ กำลังจะได้คอนเทนต์ว่ะ
เกือบมันหน้าแตกก็ไปทักทายเขาว่าอั่น
สวัสดีมานะสวัสดี
คือได้หับมานามานำกำลังสิว่า
ว่าน้องมานะคือได้ไปถูบดังมาเนาะก็สิว่าดอก
โอ้ยเนาะ
พากันไปหากินข้าวไส
ยังไม่ได้กินเลย
บ่ได้กินแล้ว
คือได้ไปหับกันมา
ไปเล่นอยู่ห้องน้ำพากันไปเล่นพากันไปซักผ้าซักเพ
ก็ไปเล่นอยู่ห้อง แมน เฮาซักผ้าให้
เสียเวลาหลายเนาะ
วิวิ
ไอ้บรรทม หัวจะตื่นแล้วก็ออกมาเลย
ก็อยากสิบันทมอยู่ย่านมันไหลแต่อันนี้บันทมแม่นบ่
บ่บันแล้วตีบ่เลสนั้นวันปี
อ๋อ
<laughs>
ว่าจะคือบ่อ่านแชท
ว่าได้อ่านที่ชาร์จแบตไว้ในห้อง
เฮียจูให้ได้เห็นมานาได้เนี่ยหันเห็น
ไป
หรอ
มานานี่เรียนมาเลยเด้อ
เออ มันจับกล่องรถจับกล่องไปนั่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังไปไปคุยกับอันอัธพลอยู่นะ ทั้งทั้งทั้งท่าเอื่นไปเด้
พี่อาโจ
เห็นมาจับกล้องแล้วเห็นนะ
<laughs> มาแล้ว
เปิดกล้องเลย
<laughs>
ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูดีกว่า
เอาถ่าย
เอาเขาก็ต้องถ่ายให้แม่ๆเบิ่งตัวมันว่าน่าถ่าย
แล้วสิว่ายางมาซื่อๆแล้วสิจับจับกล้องเขาพร้อมสินะ
<laughs>
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เขาพูดกัน ถ้าพี่อาจูเห็นพี่อาจูจะจับกล้องขึ้นมาเลยทันที
จับจริงๆนะพี่อาจูน่ะ
<laughs>
โอ้ย
พี่ซันนี่
พี่ซ่อนยืนทางแต่หลุดยังบอกออกมาพุ่นเนาะ
เออ
ตั้งแต่อัน
ยืนหาจะได้อันย่างไปบ่ฮู้ได้ว่ามานะขี่รถคันนี้มาหยกมานะมานะหยกว่า
บอ
หยกสิบอกว่ามานะมานะหยกว่า
พี่ ผมเห็นบอกโอมมันมากับหมู่ผมนึกว่ามันหับมานะมานำสิถือกล่องไปสิไปทักเขา ผู้นี้ตัวรถคัน
อ่ะพี่น้องสำหรับเดี๋ยวสำหรับ
มานะยัง
แดงมันมาก่อน
พอกันคลิปหน้า
มานะยังคือเสริม
ว่าสั่น
ครับพี่น้อง
ดังบ่
เรียบร้อยเลย
สำหรับคลิปนี้
เออมันน่าถูกดังมากไหม
ขอลำลาพี่น้องไว้สนิทแล้วก็สวัสดีครับ
กำลังสิ กำลังสิทักว่าอั่นมันคืออั่นได้เอาหับกันมานำคือไปแปะ
ไทยอีกอยู่เด่น
อันนั้นอยู่ดังคือยังเสริมดังมากนะ เกือบมันหน้าแตกไปทักเขาก็เลย คือกันหาย
มื้อนี้สวดมนต์ไหว้พระ วันนี้วันพระเหรอ
วันพฤหัสไงเราต้องไหว้พระทุกวันพฤหัสใช่
อ๋อทุกวันพฤหัส
วันครูวันพฤหัสคือวันครู ป๊าด
ไอ้อันเสือแดงๆแล้วเป็นอีหยังโอ้โห
ป๊าดไอ้หนุ่มบิ๊กไบค์
กับสาวสวย
ไหว้พระ
ไปเฮา
ก็ไหว้พระสวยเถอะ แล้วไปเตรียมตัวไหว้พระเฮา
ติดตาม
ทำอะไรครับ
ติดตามชีวิตพี่แบงค์ หวานมาก โอ๊ยปวดเยี่ยวอีกแล้ว
อะไรนะ
ปวดเยี่ยวอีกแล้ว
อ๋อขอ เอฟ ซี ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแม่ฮักน้องมานะนะครับ
ขอบคุณแม่ฮักและบ้านฮักน้องมานะนะคะ ที่ให้ห้าร้อยคะแนนวันนี้ ขอบคุณหลาย
มาลัยน้ำใจกันละกันต่อชีวิตได้อีกตั้งหลายมือเนาะ
ๆค่ะ ใช่ แม่น
ต่อ
ช่วง
ช่วง
ช่วงในช่วงที่เราบ่มีรายได้เนาะเพราะมันเป็นช่วงซ้อมช่วงหยัง
แม่นค่ะ
น้องมานะก็ต้องขอขอบคุณนะครับบ้านพลัง
เขาบ่มีเงินเดือนเนาะ
บ้านพลังหลักนำ
โอ้ยสู่สายใยบ่นี่ ว้าย
คืออีหยังนี่
โอ้บ่แม่นแม่ดาวเรืองโคโบได้
โอ้ยคือจุ คือจุ คือจุมาไกลแท
อันนี้วันอีห้ยังคือมาสวดพระสวดมนต์ไหว้พระบ่
บอ
ผู้นำสวดมนต์ไหว้พระบ่นี่
มือในวันพฤหัสบดีบอแมนเวนเฮาเด้เวนเฮาวัน
ผู้ใดแต่งหน้าให้
Sunday Monday Tuesday Wednesday
เอ
ร้องเพลงจัง
อ
ผมขอเพลงนั่นนะครับ
ไหนก่อนก่อนที่จะนั่น
เออ
เพลงไหนร้องจังไหน
เพลงเปิดโตบ่
เพลงเปิดตัวแต่จะพี่พี่เส้นเก็บขยะ
ตั้งใจฟังเด้อ
เนี่ย
เออแต่เขาเบา
เออ
ตั้งใจฟังเด้อ
ได้เออเออเออ
วีวิทวิลคิลิคิดวีวิทวิลคิลิคิดวีวิทเอาคือหัว
เอา
มันมวน
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
อ่ะเอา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 ตั้งใจฟังไหมเอาเอาคืออันมือนั่น
ตั้งใจฟังเด้อเออ
เออ
เอา
แค่นี้แหละอุ้ย
วีวิทพอเอาวีวิทเออวีวิทอีกรอบนึงแน่
เอาอีกสิ คอยสิออดิชั่นคอยสิคอยสิมาออดิชั่นนะคะบอกเลยคอยสิมาอยู่เป็นนางเอกวงนี้เลยสาว
โอเค อ่ะเริ่ม
เออ
หน่อย เออบอโจบอโจแล้วก็บอมาเบิ่งแน่นอนเออ
จังใด
วีวิทวิลคิลิคิดมัดวีวิทวิลคิลิคิดมัดวีวิทวิลคิลิคิดมัดฮะแน Happy New Year
วิทย์ปนี่บุเมิด
เปียกหัวหักโคตรเว้ย
ที่มันจะเป็นตาจากหัวเนาะ
คือสิมาหัวหยังถ้ามาเป็นนางเอกบ่ได้เป็นก็ตลก
บ่ กันชีวิตวันนี้น้ำเมดสาพอดี
แต่คือได้จังใดคือไปเอามาลองปะ
ฮะ
แต่คือได้จังใด
เอาเพลงเปิด
มวนบ่
มวน
โตเนาะ
เอาเปิด
เอา
โอ้
ตัวในวันแล้วสิร้องเพลงหยังแหม
แมนวีวิทคือเนี่ยเขาว่า
เออ
ตั้งแต่เข้ามาเลยถ้าทายลงติ๊กตอกคือตีดังเนาะตั้งใจฟังเด้อ
ข่อยมากเมื่อนั้นแม่มือจะเต้นให้ฝรั่งเบิ่งแหม
บ่
อีกแล้วบ่อยู่ไสอยู่ไส
ได้เต้นให้ดูหน่อยยังไงยังไง
เป็นจังได
วันนี้มีอะไรมาต่อค่ะ เมื่อกี้แบตเบิร์ดอะไรเพิ่งได้มาต่อ มาไหว้พระประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ทั้งวงหนึ่งทั้งวงสองใช่ไหม คือคักแห้งมือนี้คือคักแห้ง
กลับกลับเร็วๆ เอาบอลได้สวดอยู่สัมภเวสีมาแล้ว สัมภเวสีมาแล้ว
ฉันเงียบแล้วนะ
อีพอีพก็แต่งดีดีดิ
แม่เขาจะไปเรียก
ลงผมกูว่าได้หรอก
พี่เหมียวพูดเยอะ
เอาเหรอ
ใช่
เผาเราดิ ส่วนเราพี่ท่านหมดทุกทาย
เผาแล้วเผาแล้วแต่ว่าบ่ใหม่
กูบ่เบาเด้อกูได้เบาเด้อ
เออ ดูเหรอวันนี้วันศีล
มี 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 อันนี้เวรวันอะไรนี่
เวรวันพุธจ้า
เอ้า ต้องสลับกันนะแบบนี้ต้องสลับกันนะ
มีแมวเหล่ไหม ยาย มึงแมวเหล่ เกียร์ได้มาเป็นทางเคียง
นี่แหละ กระเทยบูลลี่กันมันเป็นอะไรที่สนุกนะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้บูลลี่แบบไอเนี่ย บูลลี่แบบม่วนๆไม่ได้บูลลี่แบบจริงจัง
ไทยเววันพุธวัดวงหนึ่ง
หายใจไม่ออก
มันเอา
พ่อแม่ดอกจะกินเฮียจะกินน้ำหอมแต่ละคนอัดไปว่าเป็นกันแต่แต่บ่หอม
เอ้า
นี่
คือนิมนต์พระมาด้วยติ
ม่วง
เขาคือนิมนต์พระมา
จะกินน้ำหอมมากเลย
หายใจไม่ออกเขาต้องหายใจทีทีเอ้ยไม่ใช่หายใจแบบ ยอมยอมหายใจ
สวดมนต์มาเลย อาโมสวด
สองกูจะกิน
พี่เหมียวเขาทองสารพันยะ
เอาไปลายป่ะนั่น
<laughs>
วันอังคารนะคะน้องเอมมี่วันอังคารเราก็ทำการบ้านไปเลยน้องเอมมี่น้องเบียร์
โอเค
ใครอีกวะ ใครอีกวะเอมมี่เบียร์ฝ่ายหญิงสองคนแล้วก็จะเป็นพี่แสงเออก็ต้องน้องแดงต้องต้องนักร้องเพราะว่าเขาจะได้ถนัดไมค์ไงก็เป็นน้องเอมมี่น้องเบียร์แล้วก็น้องแสงพี่แสงให้เอิญค้นอย่างเดียวเพราะว่าเสียงดังเพราะต้องใส่ไมค์
โอ้ยเนาะ เออ จ้า
เดี๋ยวทำการบ้านไว้เลยนะ
ได้รับหน้าที่แล้ว
ทำการบ้านไว้เลยเดี๋ยวเจอกันในกลุ่ม
โอเค
มันเป็นเนาในติบ่ย้ายมันเหม็นแท้ เหม็น ไปนั่งนั่นนำได้บ่หายใจบ่ออกแหม
โอ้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 
หายใจไม่ออก
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะมื้อนี้ไอ ช่วงนี้อาจสิพอกันประมาณน้อยคลิปอยู่ดอกค่ะ เพราะว่า ซ้อมเท่าเช้าจะมาฮอดบ่ายแล้วก็ ช่วง หกโมงจะมาเที่ยงคืนค่ะ มันก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายปานใด ก็ขออภัยแม่ๆเด้อค่ะ เด้อ ให้เข้าใจอีหลาแหน่เด้อค่ะบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่าย
เอิญ
ฮะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ